ฮัลโหลทุกคนครับ สวัสดีครับพี่เหน่ง
สวัสดีครับผมขออนุญาตไม่ยกมือไหว้นะครับผมจับพวงมาลัยอยู่นะครับ
โอ้โห วันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้ผมโชคดีอีกแล้วครับ มาแจมกับพี่หนิงอีกแล้วครับ
ครับผม
ชายหนิงครับ วันนี้เราอยู่กันที่รถอะไรครับเนี่ยที่นั่งมาเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่ MercedesBenz EQS 450 Plus AMG ครับ
โอ้โห ชื่อยาวชื่อหรูชื่อ EQS อะไรนะ
ใช่ EQS
EQS เหรอ
450
โอ้โห
Plus AMG Premium
มันคือรถอะไรครับ
มันคือรถไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกของ MercedesBenz ครับ
เรียกว่ารุ่นแรกเลยนะ
รุ่นแรกครับ
ที่ใช้ไฟฟ้าจริง ๆ เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไฟฟ้าล้วนๆไม่มีเครื่องยนต์มาวุ่นวาย
ไม่มีเครื่องยนต์มาอะไรเลยนะ พี่หนึ่งครับ
ครับ
ขับมาเอางี้เลย เหมือนรถไหม
อ้าวนี่ผมขี่เกวียนอยู่เลย <laughs> เหมือนรถธรรมดาใช่ไหมรถเครื่องยนต์ปกติใช่ไหม
คือ feeling อะ เหมือนรถที่มีเครื่องยนต์ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เหมือน
เหรอ
ไม่ต่างเลย
คือต้องบอกก่อนนะถ้าในใครที่เคยขับรถไฟฟ้านะ
ครับ
เวลาเหยียบมันก็จะปื๊ดไปเลย แต่เวลาเรายกคันเร่งปื๊ดมันก็จะบื้ออย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เหมือน
แล้วมันเป็นไหม
อันนี้เวลายกคันเร่งมันจะบางๆเล็กๆบางๆเล็กๆแต่เราสามารถปรับตั้งการหน่วงของมอเตอร์ได้ด้วยไอ้สิ่งที่เรียกว่า
มันจะ บางๆ
paddle shift แล้วกันเราคงคุ้นชินกับตำแหน่งแล้วก็หน้าตาของมันอ่ะ
เหรอ
อยู่หลังข้างหลังเลยครับ
ทำไมมี paddle shift มีเกียร์ด้วยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์
อ้าวแล้วทำ
ไม่มีเกียร์อันนี้คือตัวปรับหน่วง
ก็คืออ้าวอย่างนี้ อ๋อ
มอเตอร์ไฟฟ้าหน่วงการหมุนของ
เข้าใจละ ครับผม
มอเตอร์ไฟฟ้าครับ
ก็คือเหมือนรอบอะ
ใช่ใช่เหมือนเชนเกียร์ต่ำอ่ะ
ถูกไหม แต่รอบ อ๋อ คือจริงๆเนี่ยทุกคนครับ รถคันนี้ก็คือจะมีใส่ดีด็อกเลย
D-Dog ครับมี
ไดเนี่ยแหละ นะ
RND ปกติเลย
มีแค่นี้เอง
ครับ
ก็คือเดินหน้าว่างถอยหลัง
ครับ
แต่เขามีเพิ่มที่เป็น paddle shift เนี่ยที่บอกมีบวกลบเนี่ยก็เพื่อไว้อะไรนะหน่วง
ไว้ปรับหน่วงมอเตอร์ครับปรับ
หม่วงมอเตอร์
หน่วงการหมุนของมอเตอร์ให้มันหมุนช้าลง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อารมณ์เหมือนเราวิ่งเกียร์สูงมา change เกียร์ต่ำเงี้ยให้มัน
อ่าฮะ อ๋อมันเหมาะกับการขึ้นเขาลงเขา
มี engine brake มาช่วย Yes sir
โอเคเข้าใจแล้วแล้วมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ แรงไหมฮะ
333 แรงม้านะครับตอง3เนี่ยถือว่าแรงแล้วนะ
เฮ้ย 333แรงม้า
ถือว่าแรง
ก็คือเป็นมอเตอร์ที่ขับเคลื่อน
ล้อหลังครับ
ลงล้อหลังเลย
ลงล้อหลังคู่เดียวครับ
ลงล้อหลังคู่เดียวเลย
ใช่ใช่
ก็คือกด300มาก็มา300เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมานั่งรอว่าต้องไปถึงวิ่งนู่นนี่นั่นเลยนะ
มันไม่มีเครื่องยนต์ไงมันไม่มีรอบแล้ว
โอ้โห
มันมีเท่าไหร่แตะคันเร่งมันก็ออกมาให้คุณใช้นั่นเอง
โอ้ก็คือแบบกดจากจุดนิ่งไป300ก็300เลย
ครับผมครับ
โอ้ย เยี่ยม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 
เออเร็วอ่ะ
คือจี๊ดอะจี๊ดอะเอาพูดจริงๆว่าจี๊ดอะคือผมนั่งมาอันนี้ต้องบอกตรงนี้มันรถเยอะละ
จี๊ดอะจี๊ดเออจี๊ด จี๊ดอ่ะ ใช่
ลองกันมาก็พี่หนิงกดตั้งแต่
ปื๊ด
110เนี่ยไปถึง170เนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเองอะ
ใช่แล้ว
แป๊บเดียวแค่คลิกนิดเดียวเลยอะ
มันไม่มีจังหวะที่มันแบบคือมันไม่มีจังหวะกราฟตกอ่ะพูดง่ายๆ
คือปื๊ดใช่
มันขึ้นยาวตลอดเลยอ่ะ
มันไม่ห้อยไม่มีอะไรเลยมันปื๊ดเลยตัวนี้ถือว่าดีถือว่าดีแต่ระบบเลี้ยวของเขาเป็นเลี้ยวสี่ล้อต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องเลี้ยวสี่ล้อเพราะว่ารถคันนี้ผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่าใหญ่โตโอ้โหนั่งสบายเลยนะ
อ่าใช่ ล้อ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันก็คือ type เดียวกับ S Class ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่า
อื
S Class มันก็โหใหญ่โตมโหระทึกขนาดนั้นอยู่แล้ว
ม ใช
เวลาใช้งานมันก็จะไม่คล่องตัวใช่ไหมเขาถึงมีการเลี้ยวสี่ล้อมาให้เพื่อเวลา
่
ในความเร็วต่ำๆไม่เกิน 60กิโลเมตรเนี่ย
ครับ ครับ เวลายูเทิร์นนะรถใหญ่ๆจะมาเถอะทะนะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ก็เลี้ยวช่วย
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ไหมถ้าอะไรที่พี่หนิงบอกอะไรนะถ้า0 ถึง 60
มาประมาณไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็คือล้อหน้าสมมุติเราล้อหน้าเลี้ยวไปขวาล้อหลังก็จะเลี้ยวมาซ้าย
อ่า ใช่ครับ
เพื่อช่วยให้เลี้ยวได้คล่องขึ้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกินจากนั้นล่ะพี่หนิงถ้าเกินจาก60
เกินจากนั้นเป็นความเร็วเดินทางแล้วเนี่ยมันก็จะเลี้ยวตามกัน
นะฮะ เช่นสมมุติว่าเราไปที่ 80แล้วเลี้ยวขวา
หน้าหักขวา อ่า อ่าล้อหลังก็ตามขวา
หน้า ก็แต่องศาก็จะลดลงไปเราขับมานะครับพี่หนิงครับผมบอกเลยนะฮะที่ผมนั่งฝั่งคนนั่งนะผมโอ้โหเอาแล้วฮะเป็นไงฮะโอ้โหนี่มีเสียงเบาๆด้วยนะ
ครับ ใช่ใช่มีเสียง
มีเสียงเวลาพี่หนิงกดเนี่ยผมงงมากว่ารถไฟฟ้า มีเสียงด้วยเหรอ
มันมีเสียงสังเคราะห์ครับเสียงสังเคราะห์เพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่
เฮ้ยจริง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆโดยหลักการที่ผมได้ฟังมาครับวิศวกรเขาดีไซน์รถไฟฟ้าคันนี้ออกมาเนี่ยโดยจะยังต้องมีกลิ่นหรือมีอารมณ์ของรถที่เป็นรถปกติที่เราคุ้นเคยกันอยู่
เอาอ่าฮะ อ่าฮะ ครับ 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 เครื่องยนต์ ให้มี feeling เป็นความเป็นเครื่องยนต์การขับขี่ทั้งต่างก็ให้มันคล้ายเครื่องยนต์มากที่สุด
เครื่องยนต์กันอยู่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ่า
แล้วตอนนี้เราขับในโหมดอะไรอะไรพี่หนิงลองสาธิตเดี๋ยวผมเอางี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมกด
ตอนนี้เรา ตอนนี้
ถ่ายไปด้วยดูให้ด้วยนะอ่ะอย่างนี้
comfort ครับนี่ comfort
อย่าง comfort นะครับโอ้โหนี่มีโอ้โหจอเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะ
comfort ใช่
โอ้โหชัดเจนเลยทีเดียว
comfort ครับ
กด comfort นะครับ comfort ก็อีกระบบหนึ่ง
comfort ครับ อ่า
นี่ก็คือ comfort เสียง
แต่มีเสียงนะ สปอร์ต
เบา ถ้าอยากดังสุดเลย
ดังสุดต้องไปสปอร์ตครับสปอร์ต
เดี๋ยวลองไปบทสปอร์ตนะแล้วเพื่อนๆลอง เฮ้ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เฮ้ย เฮ้ย เอาบอกตรงๆเหมือนเรานั่งในไอ้เราดูหนังอะ
ใช่
เรื่องอะไรนะที่เป็นอะไรทรอนใช่ไหม
ทรอนทรอนทรอน
ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แบบอนาคตก็ฟีด
อ่า เสียงมันจะมีความล้ำล้ำเสียงมันจะล้ำล้ำ
เฮ้ยเหมือนมาก เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนคุณนั่งขี่ยาน Enterprise Star Trek อยู่
เฮ้ยเฮ้ยใช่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  เฮ้ย อันนี้ได้ feeling
แล้วก็มีเหมือนเสียงเครื่องยนต์
คลางก็
ใส่ลงไปในความล้ำ
มันรู้สึกแบบแต่อันนี้คือเสียงสังเคราะห์นะ
เสียงสังเคราะห์ครับ
คือเขาประดิษฐ์ขึ้นมาให้มีเสียงนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่ามอเตอร์มันหอนนะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ก็คือมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยอันนี้ดี
ดีดี
คือซิ่งได้
ซิ่งได้
feeling แบบว่า เฮ้ยแม่งรถซิ่งนะ
ครับซิ่งได้
คือแบบ เอ้ยแม่งเฉียบแบบไปคมดีแบบก็อยากกดก็พืดมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ดีมากเลยอันนี้ต้องบอกก่อนรถคันนี้นะเข้ามาภายในนะพี่หนิงนะที่ผมนั่งดูของพี่หนิงขับมาแล้วเนี่ยนะมันล้ำมาก
ล้ำจริงล้ำมากโดยเฉพาะหน้าจอเนี่ย
อ่ะเหมือนอวกาศเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่นะครับ ในฝั่งผมนะอันนี้นะเพื่อนๆนะฝั่งผมนะไอจอตรงนี้ก็แยกออกมานะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นจอกลางนะฮะถือขนาดใหญ่มากนะครับดูมือใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะส่วนพี่หนิงก็จะมีอีกหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งจอก็คือทั้งแผงเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เป็นจอหมดเลย
คอนโซลหน้าคือจอหมด
นะเป็นจอหมดเลยนะครับซึ่งก็จะปรับหลายๆรูปแบบแหละอันนั้นเราไม่ได้ลงลึกมากนะแต่สิ่งสำคัญที่ผมกับพี่หนิงลองแล้ว
ใช่
เฮ้ยมันชัดว่ะ ดูดิ
ใช่ครับมันคมนะคมดี
นี่ขนาดแดดลงแรงๆนะนี่ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะ
ชัด
ชัดไหมดูเลยฮะเนี่ยดูในกล้องยังชัดเลย นะครับชัดแจ๋วเลย ซึ่งปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆก็อยู่ในนี้หมดเลย
ชัดใช่
ใช่ไหม control จากในนี้ใช่ไหมพี่หนิง
ใช่ครับ
หรือว่าผมจะ control จากนี้ก็ได้
control จากตรงนี้
ก็ได้เหมือนกันนะ
แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องเสียงก็เนี่ย multifunction ตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะหน้าจอผมเนี่ยลื่นปื๊ดไปละดูดิอย่างลื่นเลยเนี่ย ดูนะครับมันเป็นอันเดียวกันนะมันเป็นอันเดียวกันกับแบบนี้นะแต่
ใช่ครับจอนี้จะใช้ได้ก็เดี๋ยวเมื่อมีคนนั่งนะคุณ
ใช่จะบอกก่อนนะครับไอ้จอเนี่ยที่หน้าผมเนี่ยนะถ้าไม่มีคนมานั่งในตำแหน่งผมแบบนี้นะครับ ดูไม่ได้ครับ
ใช้งานไม่ได้นะครับ
พี่หนิงนั่งคนเดียว
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับ
ถามว่าเพื่ออะไรครับ
เพื่อความปลอดภัยครับ
ของผู้ขับขี่
ใช่ของผู้ขับขี่เพราะว่าในระยะสายตาเนี่ยคือแค่ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ถือ
สมาธิ ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าตอบโจทย์แล้ว
อ่าฮะ
ไม่ต้องเอื้อมไปมองตรงนู้นนะครับ
ถูกครับแล้วถ้าผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมเผอิญว่าผมเปิดเนี่ยทีวีไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่หนิงหันมามองปุ๊บ
ดับครับ
ดับเลยนะฮะ
ครับเพราะว่าตรงนี้นะครับหน้าจอของผมตรงนี้ก็จะมีกล้องอยู่นะครับก็คือจะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เขาเลือก
จับพฤติกรรมคนขับ
อือหือ
ซึ่งมันจะพ่วงกับเรื่องของความปลอดภัยเช่นที่ผมว่าถ้าเกิดเขาขับอยู่ผมใกล้จะตุยเงี้ยเขาก็จะให้ความช่วยเหลือเองนะครับซึ่งเนี่ยเขาก็จะมองผมอยู่ว่าผมเนี่ยมองตามองถนนหรือเปล่า
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ ก็คือหมายความว่า
มอง ใช่ถ้าเหล่ไปมองจอนู้นเมื่อไหร่ปุ๊บ
ลองจอนู้นก็ดับ
แสดงว่าคุณไม่มีสมาธิแล้วเขาก็ตัดจอนี้ให้คุณกลับมามีสมาธิในการขับขี่ต่อไป
นะครับ นะครับ ครับ ใช่ ก็คือหมายความว่าคุณจะมาส่องอันนี้ไม่ได้เลยคุณต้องขับไปหน้าที่คุณคือคนขับคุณก็ต้องขับไป
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่อันนี้มันดีตรงที่เขาบอกว่ามันมีกล้องค่อนข้างจะเยอะเป็นกล้องที่ไม่ใช่เป็นกล้องเป็นรูปร่างคนนะมันเป็นกล้องที่เป็น
ใช่
data dot นะครับเป็น dot dot แล้วก็
ใช่ครับ
เขา เรื่องไอ้ความตุยของพี่หนิงเนี่ยอันนี้ผมชอบก็คือเพื่อนๆครับขับรถไปนะ
ใช่
ถ้าเกิดพี่หนิงนะฮะ
อ่า ถ้า
เฮือกสุดท้าย
ตาเหลวลิ้นห้อยเมื่อไหร่นะครับ
เฮือก แล้วจะตุยฮะ
ฮะใกล้จะตุยเนี่ยเขาก็จะ
รถเนี่ย
control ตัวเองนะครับด้วยการ
ก็คือรถอ่ะมันสามารถจับอาการของพี่หนิงแล้วนำพี่หนิงเข้าสู่ข้างทางอย่างความปลอดภัยได้
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณ SOS ไปบอกด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยจะตุยแล้ว
ใช่
ให้ส่งคนมารับมันด้วย
ใช่
เฮ้ยมันสุดยอด
ส่ง emergency มา ambulance มา
อันนี้มันสุดยอดจริงๆโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเป็นความปลอดภัยที่เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมาก
ใช่ครับ ล้ำมากครับ
นะสำหรับเจ้าคันนี้นะ
ละ
ซึ่งจริงๆอันนี้มันมีอยู่ใน S Class
ใช่
ใช่ไหมเขายก
ใช่แล้ว
S Class อ่ะ
มาใส่
เข้ามาใส่ด้วย
ใช่
ซึ่งคันนี้เราใช้เปลี่ยนก็คือเป็นแบตเตอรี่ของอะไรนะ
แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับก็คือ
ลิเธียมไอออน
เหมือนแบบเดียวกับที่รถไฟฟ้ารถไฮบริดใช้กันทั่วไป
ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี่มันก็จะมีปัญหาที่เรารู้กันอยู่เรื่องปัญหาเรื่องความร้อน
อ่า ใช่ครับความร้อนอุณหภูมิสูงอะไรประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ อุณหภูมิ สูง
เขาไม่ค่อยชอบ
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 ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
เคลมไว้ที่770ครับ770 กิโลเมตร
เดี๋ยวนะ ชาร์จหนึ่งครั้งคุณวิ่งเกือบ1,000 โลเลยเหรอ
ใช่ครับ770นี่คือตัวเลขเคลมนะ จะได้มากกว่านั้นก็ทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมการขับของคน
อยู่ที่ส้นเท้าของพี่หนิงนั่นเอง
ใช่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่ก็คือกุญแจรถของเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับนี่ ยังไง ว้าเท่เลยทีเดียวนะครับ แล้ว รถคันนี้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Mercedes ด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็ไปโหลดเอาใส่มือถือ
ก็โหลดใส่มือถือก็คือสามารถที่เราขึ้นมาแล้วมันก็จะมี
ใช่ครับ
memory ใช่ไหมเห็นบอกว่ามีอะไรนะ
ใช่ครับ
memory หน้าคนขับด้วย
อ่า ใช่ครับเขาสามารถ memory
อื
ชีวิตส่วนตัวของผู้ใช้รถได้
อฮึ ครับ
7โปรไฟล์ด้วยกัน
7 คน
7คน
เช่นสมมติพี่หนิงขึ้นมาขับก็ตั้งไว้มันจะมีกล้องนะมันก็จะจำทั้งหมดของพี่หนิงไป
อ่า ใช่ ใช่
นะแล้ว
ผมชอบฟังเพลงแนวนี้ขับรถสไตล์นี้เขาก็จะปรับตัวเองใช่
นั่งยังไงสูงต่ำยังไงชอบไฟ
ใช่
ambient แบบไหนชอบลักษณะการขับแบบไหนจะจำไว้
ใช่ครับ ใช่เขามี AI คอยคำนวณอยู่
และถ้าเป็นผมขึ้นไปนั่งปุ๊บ
เขาก็จะเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ของคุณป๊อปครับ
ของ โอเคก็จะมาทางผม
ใช่ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งพี่หนิงเรานั่งกันไป2 คนอย่างนี้
ครับ
มีคำถามเว้ย ว่าอ้าวแล้วถ้าพี่หนิงมานั่งฝั่งผมผมไม่นั่งฝั่งพี่หนิงเนี่ย
ครับ
มันจะจำติดตามเราได้ไหม
โอ้ติดตามครับโปรไฟล์ผมจะย้ายไปอยู่ฝั่งคนนั่งทันทีครับ
นั่น
ใช่
ไงล้ำไหม สมมุติว่าพี่หนิงนั่งอยู่ฝั่งนี้นะ
ยกเว้นในเรื่องของการขับขี่นะ
แต่ว่าปรับบุ
โปรไฟล์การฟังเพลงการอะไรมันจะย้ายอยู่ฝั่งคุณทันที
อยู่ฝั่งนี้แทนไอ้จอเล็กในหน้าผมเนี่ยแหละมันก็จะมาเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งแล้วเบาะนั่งทุกอย่างทุกอย่างมันก็จะปรับให้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห คุณพระ ทำไมมันล้ำอย่างนี้เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีกับยานยนต์
อืมใช่
มันคู่กันแล้วนะครับ
ใช่ทุกวันนี้รถมันไม่ได้มีแต่แค่ล้อเครื่องกับล้อแล้วคุณมันมีเทคโนโลยี
ถูก คุณต้องตามแล้วนะ IT เยอะมากนะครับ
ไอทีเยอะมาก
IT เยอะมากนะแล้วถ้าเป็นเอาพูดตรงๆแล้วเอาไปซ่อมข้างนอกได้ไหมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยผมมีรถแล้วผมจะไปซ่อมข้างนอกแล้วช่างอู่อื่นทำได้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ครับไม่ได้ไม่ควร
นะ
คุณกล้าเหรอ
ก็ไม่กล้านะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกอย่างนี้นะถ้าสมมุติคนที่ทำอู่หรือที่จะ คือมาในยศยุคนี้
ใช่มันต้องมาแล้ว
มันต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วอะนะครับกับ
ใช่
ต้องเป็นทางสายอิเล็กแล้วล่ะ
มันต้องมีบ้างแล้วติดปลายนวมไว้หน่อย
ไปทำอะไรนะไปคุณหนิงจะไปทำอะไรนะ
พันมอเตอร์ครับ
พันมอเตอร์เปิดโม
พันมอเตอร์ ใช่
เปิดร้านพันมอเตอร์
เปิดร้านรับวางมอเตอร์
แบบดำแดงอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเหมือนสมัยเด็กๆพันมอเตอร์เลยนะ
ใช่ อารมณ์เหมือนสมัยเล่นทามิยา
และใครที่ชอบพวก ambient นะผมบอกเลยนะหล
โอ้เล่นกันเพลินอ่ะ
อกกันมันเลยทีเดียวละนะอันนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันกลางวันนะครับมันก็จะมีไฟอย่างเงี้ยวิ่ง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 อะนะ
เล่นกันเพลินอ่ะบอกเลย ambient อ่ะ
เยอะจริง ดีผมว่าดีนะครับดีโอเค
ดี น่าสนใจเลยน่าใช้มากเลยไม่อยากคิดเรื่อง maintenance เลย
ก็ อย่าก่อนจะ maintenance เราอยากรู้ราคากันดีกว่า
อย่าเพิ่งถาม
ทำไมฮะ
รถเขาจะขายปลายปีตอนนี้เขาไม่มีราคาให้แคมเปญอะไรอย่ามาถามอย่าเพิ่งอดใจรอก่อน
อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เรื่องราคา
ใช่เขาให้มาลองขับดู
เขาให้ อันนี้คือแม่จะซื้อให้ว่างั้นเถอะ
โอ้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่แม่บอกแม่น่าสนบอกแม่สนใจอยู่
ง่ายๆนะ ก็เลยให้มาลองดูก่อน
อ่า ใช่ใช่
แหมที่บ้านคุณรวยกันนะ
ลูกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อรถกอล์ฟให้บอกแม่ลองขับก่อนถ้า
อ๋อ
feel มันคล้ายๆกัน
เหรอมันคล้ายกันเลยอ่ะ
อ่า ก็
ก็รถไฟฟ้านะ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าแหละซื้อรถกอล์ฟขับรถกอล์ฟไปก่อนแต่ดีดีจริงดี
ช่อง ก็ดีก็ดีโอ้โหเรียกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุญก้นของผมมากนะกับผมนะชีวิตต้องPOPวันนี้ได้มาแจมกับพี่หนิงโอ้โหเราเป็นปีเลยนะเราไม่ได้ขึ้นมารถมากับพี่หนิงเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ล่าสุดก็เจอกันก็เขาใหญ่นี่แหละครับ
โอ้โหเขาใหญ่เหมือนกันนะครับคันนั้น
ตอนนั้นเป็น CLS 53ตัวแรงเลย
ใช่ แหมเราก็จะมาเจอกันในงาน benz ตลอดนะต้องขอบคุณ benz ด้วยนะ MercedesBenz นะที่ให้
ใช่ครับ ต้อง Mercedes-Benz Thailand ด้วยนะ
I am Car ใช่ไหม MercedesBenz Thailand นะครับที่ให้
ใช่
I am Car นะครับได้มารีวิวแล้วพี่หนิงก็ชวนผมมานั่งเล่นด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนะต้องขอบคุณพี่หนิงมากนะครับ
ครับผม ครับผมได้ครับ
ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่องพี่หนิงที่ Channel ของ YouTube
อ่า
I am Car Channel ถูก ต้อง
I am Car Channel ครับ
นะครับ I am Car
OnlyFans OnlyFans
โอลิแฟนมีโอลิแฟนเขาด้วยเหรอตายแล้วเฮ้ย
ไม่มี
นะครับก็นั่นแหละครับก็ฝาก channel ของพี่หนิงด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เห็นนี้ก็คลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ เรารีวิวแบบเพื่อนแบบเพื่อนนะ
อ่า
เราไม่ได้แบบข้อมูลจ๋าๆแม่นๆเป๊ะๆนะครับเรา
คือผมว่าเดี๋ยว ผมว่าน่าจะมีข้อมูลที่เป็นทางการเนี่ยอยู่ใน หลายๆสื่อบนโลกออนไลน์แล้วแหละนะครับอันนี้เราก็เลย
ใช่ครับแต่อันนี้เรา เอา feeling
ขั บแล้วเล่าให้เพื่อนฟัง
ใช่ใช่